Percy Jackson ซีซั่นสอง อาถรรพ์ทะเลปีศาจ หลังจากเหตุการณ์ในซีซั่นแรก เพอร์ซี่ แจ็กสันกลับมายังค่ายฮาล์ฟบลัดในช่วงฤดูร้อนของปีถัดไป แต่เขากลับพบว่าค่ายแห่งนี้กำลังเผชิญภัยอันตรายคุกคามครั้งใหญ่ เมื่อต้นไม้ของทาเลีย ซึ่งเป็นเกราะป้องกันเวทมนตร์ของค่ายถูกวางยาพิษ ทำให้บาเรียปกป้องอ่อนแอลง และค่ายตกอยู่ในอันตรายจากการรุกรานของสัตว์ประหลาด สถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อโกลเวอร์เพื่อนซี้ของเพอร์ซี่หายตัวไป ภารกิจการตามหาโกลเวอร์และช่วยต้นไม้ของทาเรียจึงเกิดขึ้น โดยเพอร์ซี่ แอนนาเบธ และไทสันต้องออกเดินทางผจญภัยครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยอันตราย เพื่อตามหาขนแกะทองคำ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถรักษาต้นไม้ของทาเลียและช่วยค่ายฮาร์ฟบัตได้ การเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปสู่ทะเลปีศาจหรือที่รู้จักกันในนามสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา สถานที่ที่เต็มไปด้วยปีศาจและสัตว์ประหลาดรวมถึงเวทมนต์ลึกลับ ซีรีส์จะสนุกแค่ไหน รับชมพร้อมกันธันวาคมนี้ ทาง Disney Plus และก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอวยหนังด้วยนะ ขอบคุณครับ